วันนี้เราก็มาคุยกันนะครับแหมว่า ตำราโบราณเนี่ยนะครับตำรามงคลโบราณเนี่ยเขาก็ได้กล่าวไว้ว่า คนเราเนี่ยนะถ้าหากได้อยู่อาศัยในบ้านที่ถูกโฉลกกับราศีก็จะเกิดความรุ่งเรืองนะแล้วก็มั่งคั่งนะครับนะเพราะสถานที่เนี่ยนะเขาเรียกว่าให้คุณูปการให้คุณนะว่ากันอย่างนั้นนะครับหรือได้ทำงานเนี่ยอยู่ในสถานที่ที่ใกล้นะสถานที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับเขาเรียกสถานที่ถูกโฉลกแหละนะก็จะทำมาค้าขึ้นนะเออหรือว่ามีความก้าวหน้าร่ำรวยในเรื่องของอาชีพการงานนะครับจัดไปนะก็บอกงี้ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าถ้าไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่ถูกโฉลกนะเออเราจะก้าวหน้าไม่ได้เนี่ยนะครับนะเขาบอกว่าหากเชื่อกันตามศาสตร์แห่งมงคลชีวิตและศาสตร์แห่งการทำนายนะเขาบอกว่าสถานที่ที่ถูกโฉลกเนี่ยนะครับ ก็จะเสริมส่งเสริมดวงชะตาเป็นอย่างดีนะครับนะเรามาดูกันนะว่า สถานที่ที่ถูกโฉลกกับราศีของคุณเนี่ยนะคืออะไรบ้างนะครับ สำหรับสถานที่ที่ว่ามันเหมาะสมกับชาวราศีสิงห์นะครับนะถูกโฉลกเนี่ยนะมีอะไรบ้างนะครับสิงห์นี่มันก็ต้องนะป่าเขาลำเนาไพรนะครับ โดยสังเขปนะอ้าวตามตำราเขาบอกว่าถ้ำ ภูเขา ป่าดงพงไพรวนอุทยานรีสอร์ทสถานที่ราชการ วัง บริษัทห้างร้านขนาดใหญ่นะครับนี่ก็จะเหมาะกับนะชาวราศีสิงห์นะครับถูกถือว่าถูกโฉลกกันเนาะนะจะไป ซื้อรีเขาเรียกว่าจะไปพักผ่อนหรือว่าในเรื่องของอยู่อาศัยนะครับจัดได้ว่าดีงามทั้งนั้นนะสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับก็ถือว่าโอเคนะก็ลองเลือกดูไม่ว่าจะไปพักผ่อนก็ไปในเรื่องของภูเขาลำเนาไพรนะน้ำตกรีซุงรีสอร์ทนะครับนะว่ากันอย่างนั้นนะถ้ำเทิมอะไรอย่างนี้ดีหมดนะครับไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิปครับผม